ชาวเน็ตอวยยศสามีนักร้องดัง รวยแต่ติดดินสมกับเป็นเขยสุพรรณ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและแต่งงานอยู่กินกันแบบสามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้วระกอหว่างนักร้อง สาวชื่อดังเปาเปาวลีพรพิมลและสามีเอิร์ธการกิจเจริญ ลูกชายซูโม่กิ๊ก โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และรูปแบบการใช้ชีวิตเรียบง่ายล่าสุดหนุ่มเอิร์ธไปร่วมงานไว้อาลัยกับทางครอบครัวของภรรยา หลังสาวเปาเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ และมีภาพที่หนุ่มเอิร์ธกำลังตักข้าวแกงในงานกิน ทำเอาชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นบอกว่าลูกเขยน่ารักจากภายในธรรมชาติจริงๆโชคดีจังเปาวลี เอิร์ธกินง่ายอยู่ง่ายมากนี่แหละเขยสุพรรณเขยสุพรรณน่ารักมากค่ะอยู่ง่ายมากหายากเป็นต้น